สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าและประถมศึกษาปีที่หกนะครับ พบกับคุณครูเจี๊ยบเช่นเคยนะครับในรายวิชาศิลปะ นะครับ วันนี้คุณครูก็มี เทคนิคเพิ่มเติมในการที่จะให้พวกเรานำไป สร้างสรรค์นะครับผลงานศิลปะของเราในเทคนิคสีชอล์กนี้ให้มันมีความสวยงามนะครับ ให้มันมีความสวยงาม นะ หรือว่าการสร้างความโดดเด่นให้กับผลงานของเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแสงสีและก็รูปทรง นะครับหรือว่าการสร้างจุดเด่นนะครับขนาดของภาพในหนังตัวอย่าง ก็จะเห็นว่าตัวอย่างที่มันเป็นตัวจุดเด่นของเราเราก็พยายามสร้างให้มันที่มีขนาด ใหญ่แล้วก็อยู่ด้านหน้านะครับ ทั้งสองภาพนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นภาพแมวครอบครัวของแมวแล้วก็ ครอบครัวของ ไดโนเสาร์ซึ่งกำลังออกมาจากไข่ นะครับ เห็นได้ว่าการลงสีของเขานั้นมันมีความเนียนนะครับการซอฟสีที่เข้ากันเป็นพื้นเดียวกัน แล้วก็การตัดเส้นที่มันมีความคมความหลากหลายของขนาดของเส้น นะครับ ทีนี้มันก็ต้องมาเริ่มต้นที่การระบาย นะครับเราจะมีการใช้สียังไง นะครับ วันนี้คุณครูก็มีวิดีโอให้พวกเราได้ดู นะครับนักเรียนพยายาม ฟังแล้วก็ จดจำเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่แทรกเข้ามาในวิดีโอให้ได้นะครับแล้วก็นำไปทดลองวาดหรือว่าไปฝึกวาดใน การวาดภาพศิลปะของเรานะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูดูพร้อมๆกันเลยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนเทคนิคการระบายสีชอล์กกันเลยนะครับ เริ่มต้นจากการที่เราเทสสีด้านข้างก่อนนะครับ เพื่อที่จะรู้ว่าสีที่เราจะระบายนั้นไปในทิศทางเดียวกัน ไปในโทนเดียวกันหรือเปล่านะครับ หลังจากนั้นเราเริ่มจากการระบายสีชั้นแรกนะครับ ก็คือเราจะต้องใช้สีเข้มก่อนนะครับ เพราะว่าสีชอล์กเนี่ยจะมีความทึบแสงนะครับ การระบายสีนะครับจะต้องเริ่มจากสีเข้มก่อน แล้วก็ไล่ไปสีกลางนะครับ แล้วก็สีอ่อนนะครับ ซึ่งสีกลางเนี่ยเราอาจจะมีสีกลางหนึ่งกลางสองกลางสามก็ได้ แล้วแต่ความชอบของเรานะครับ ยิ่งเราระบายสีที่มีจำนวนสีมากขึ้นเท่าไหร่ มันยิ่งทำให้ภาพของเรามีความละเอียดสวยงามมากขึ้นนะครับ โดยสีชั้นแรกนะครับ เราอาจจะระบายสีเข้มในช่วงที่สีมันจะ ขึ้นไปอีกสีชั้นที่สองนะครับแล้วก็ระบายโดยการผ่อนมืออ่อนๆนะครับเพื่อที่จะ ผสมสีให้มันเข้ากันนะครับซึ่งสีชอล์กเนี่ยจะมีคุณสมบัติที่สามารถกลมกลืนกับสีอีกชั้นหนึ่งนะครับเพื่อที่จะเป็นเนื้อเดียวกันได้นะครับโดยการระบายสีเราจะต้องระบายไปในทางเดียวกันนะครับอาจจะระบายขึ้นลงหรือระบายเป็นวงกลมหรือระบายไปในทิศทางไหนก็ได้แต่ว่าถ้าเราสามารถที่จะเกลี่ยสีให้มันผสมกันได้มันก็จะ มีเนื้อที่ละเอียดมากขึ้นนะครับอย่างในตัวอย่างนะครับสีเขียวเราจะเห็นว่าสีชั้นแรกอาจจะยังไม่ค่อยผสมกันเท่าไหร่นะครับอันนี้ถ้าเราเพิ่มความละเอียดขึ้นไปอีกนิดนึงในการเกลี่ยสีผ่อนมือเบาๆก็จะทำให้สีมันผสมกันได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับในการ test สีแล้วก็ไป test ด้านข้างนะครับว่าสีที่เราเลือกมาเนี่ยมันสามารถไปในทางเดียวกันได้ไหมนะครับเพราะว่าการระบายสีชอล์กเนี่ยก็จะถ้าเกิดความผิดพลาดแล้วก็จะแก้ยากนิดนึงนะครับในระหว่างที่เราระบายเนี่ยถ้ามันเกิด ละอองฝุ่นของสีเกิดขึ้นเราก็สามารถที่จะเอาทิชชู่มาเช็ดออกได้นะครับเพราะว่ามันจะเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาเราก็สามารถที่จะเช็ดออกก่อนที่จะระบายสีชั้นต่อไปนั่นเองนะครับ ครับหลังจากที่เราได้ฝึกระบายสีในแต่ละชั้นไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาฝึกระบายของจริงกันเลยนะครับอย่างในตัวอย่างนะครับจะเป็นภาพของสไปเดอร์แมนนั่นเองนะครับเราจะเริ่มจากการระบายสีเข้มก่อนนะครับเหมือนที่เราฝึกกันนะครับโดยหลักพื้นฐานเลยจำไว้เสมอเลยว่าสี oil หรือว่าสีชอล์กเนี่ยเราจะต้องเริ่มจากการระบายสีเข้มก่อนแล้วก็ไปสีกลางแล้วก็ไปสีอ่อนนะครับเพราะว่าอย่างที่เคยบอกไปแล้วตั้งแต่ต้นนะครับว่าสีชอล์กเนี่ยมีความทึบแสงมากนะครับดังนั้นการระบายสีให้มันกลมกลืนกันเราจะต้องเริ่มจากสีชั้นที่หนึ่งก็คือสีเข้มก่อนนะครับตามด้วยสีชั้นที่สองซึ่งอาจจะเป็นสีกลางหรือสีอ่อนนะครับซึ่งโดยส่วนมากเราอาจจะระบายเริ่มตั้งแต่สามสีนะครับสี่สีหรือห้าสีก็ได้หมดเลยแล้วแต่สีชอล์กที่เราซื้อมานะครับว่ามันมีกี่เฉดสีนะครับอันนี้เราก็จะเริ่มจากการระบายนะครับอย่างส่วนที่อยู่ด้านในนะครับก็เริ่มจากสีเข้มก่อนแล้วก็ไล่สีกลางแล้วก็สีอ่อนนะครับซึ่งอันนี้เราจะต้องดูทิศทางของแสงด้วยนะครับว่าแสงมันเข้ามาทางไหนนะครับ ถ้าแสงเข้ามาด้านซ้ายด้านขวามันก็จะต้องเข้มใช่ไหมครับ ฉะนั้นเวลาที่เราระบายเราก็จะต้องเริ่มจากสีเข้มก่อนนะครับแล้วก็ไล่ไปด้วยสีกลางแล้วก็สีอ่อนซึ่งสีอ่อนเนี่ยเราจะสามารถใช้ โทนสีที่มันอ่อนอ่อนลงในโทนเดียวกันหรือว่าเป็นโทนสีที่มันคอนทราสต์กันนะครับก็ได้โดยที่อาจจะเป็นในเรื่องของแสงที่มันมากระทบกับวัตถุนะครับก็คือภาพที่เรา วาดนั่นเองนะครับ เพื่อที่จะให้ภาพมันดูมีมิติสวยงามสมจริงมากยิ่งขึ้นนะครับ ในระหว่างการระบายนะครับ ในสีแต่ละชั้นเนี่ยเราก็จะต้องมีการผสมสีโดยการเกลี่ยสีในแต่ละชั้นให้มันเข้ากันนะครับ โดยการที่ได้บอกเทคนิคไปตั้งแต่ตอนต้นแล้วว่าก็คือก่อนที่จะขึ้นสีชั้นที่สองเนี่ยให้เราผ่อนมือเบาๆ เพื่อที่จะให้สีมันจางไม่เข้มมาก เพื่อที่จะไปรองรับกับสีชั้นที่สอง เพื่อให้สีมันสามารถผสมเป็นเนื้อเดียวกันได้นะครับ ในระหว่างนี้อาจจะมี ฝุ่นผงที่มันเป็นเกิดจากสีเนี่ยนะครับ แล้วก็เอาแปรงปัดหรือว่าเอากระดาษทิชชู่ไปเช็ดออกนะครับ เพราะว่าถ้าเราเผลอเอามือไปทับเนี่ยมันจะทำให้สีเลอะได้นะครับ ในระหว่างนี้เราก็สามารถที่จะเช็ดไปด้วย แล้วก็ถ้าสมมุติว่า ตรงสีชอล์กของเรานะครับ ตรงที่หัวสีชอล์กเนี่ยมันเปื้อนสีอื่น แล้วก็เอากระดาษทิชชู่นะครับ หรือว่าผ้าเนี่ยนะครับ มาเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าถ้าเราเผลอไประบายสีเนี่ยมันจะเกิดการผสมกัน และทำให้สีเนี่ยมันหมองมันสีมันไม่สดนะครับ อันนี้เราก็ต้องระวังด้วยนะครับ ในระหว่างการระบายเราอาจสามารถที่จะถึงแม้ว่าเราจะระบายสีไปก่อนอาจจะเป็นสีกลางหรือสีอะไรไปก่อนเนี่ยเราสามารถที่จะเอาสีเข้มหรือสีดำเนี่ยมาแทรกตรงส่วนที่มันเป็นอ่าเป็นเงาหรือว่าส่วนที่มันเป็นความเข้มที่เราต้องการเพิ่มน้ำหนักของสีเข้าไปได้นะครับ ครับการระบายรูปสไปเดอร์แมนก็เหมือนกับการระบายรูปคนหรือว่าภาพหุ่นนิ่งนะครับ ซึ่งเราก็จะต้องดูในส่วนที่เป็นเงาของภาพนะครับว่า วัตถุเนี้ยมีรอยยับของเสื้อผ้าไหม มีเงาเกิดขึ้นตรงไหนบ้าง เราก็เริ่มจากการใช้สีเข้มเนี่ยนะครับ ไปทำเงาหรือว่าไปทำรอยยับตรงนั้นก่อน แล้วก็ไล่สีกลางแล้วก็สีอ่อนออกมานะครับ ซึ่งตรงสีอ่อนเนี่ยเราก็สามารถที่จะนำสีขาวหรือว่าสีที่มันอ่อนสุดๆเนี่ยนะครับ มาแทรกได้นะครับ หรือว่าเราจะใช้เทคนิคในการขูดสีอีกทีนึงก็ได้นะครับ แล้วแต่เลย ซึ่งเดี๋ยวเราจะสอนเทคนิคในการ ใช้สีชอล์กเนี่ยอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้โดยหลักพื้นฐานที่เราสอนก็คือในเรื่องของการไล่สีจากสีเข้มสีกลางสีอ่อนเนี่ยนะครับ ซึ่งทุกคนสามารถที่จะทำตามได้หมดเลยนะครับ โดยอาจจะเริ่มต้นจากการระบายสิ่งง่ายๆก่อน เช่น ระบายผลไม้นะครับ ระบายรูปสัตว์ หรือระบายภาพวิวหรือภาพอะไรที่เราชอบนะครับ ขึ้นมาหนึ่งอย่างนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับอย่างตัวอย่างนี้เราก็เก็บรายละเอียดต่างๆนะครับ ให้มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับ อย่างสีดำเนี่ยจะแนะนำว่าให้เราระบายทีหลังสุดเลยนะครับ ในการระบายสีชอล์กเนี่ยเพราะว่าสีดำมันจะเลอะง่าย มันจะเปื้อนง่าย ถ้าเราระบายภาพใหญ่ๆเนี่ยถ้าเราเผลอเอามือเนี่ยไปวางทับ ซึ่งมือเราอาจจะเลอะสีดำและก็ไปเปรอะเปื้อนกับพื้นที่ส่วนอื่นของกระดาษทำให้กระดาษของเราเนี่ยสกปรกสกปรกได้ และเวลาที่เราจะระบายสีอื่น มันก็จะทำให้ภาพของเราไม่สดใสนะครับ แล้วก็ภาพนั้นอาจจะดูหมองไปเลยนะครับ ในการระบายสีชอล์กนะครับ เราก็ต้องพึงระวังว่าเราจะต้องระบายให้เต็มพื้นที่ไม่ออกนอกเส้นแล้วก็ไม่เหลือพื้นที่สีขาวนะครับ เว้นแต่ว่าเรามีเจตนาจะให้มันเกิดสีขาวนะครับ ซึ่งต่อมานะครับเราจะมาดูเทคนิคในการระบายสี background นะครับ หรือพื้นหลังนะครับ อันนี้เราจะเริ่มจากการไล่สีเข้มมาก่อนเหมือนเหมือนกันนะครับ ก็จะไล่จากสีเข้ม สีกลางและก็สีอ่อนนะครับ ซึ่งจากในตัวอย่างเนี่ยนะครับ เราจะมีการเล่นสีที่มัน contrast กัน ก็คือเริ่มจากสีที่มันตรงข้ามกัน จากโทนเย็นมาโทนร้อน แล้วก็ให้มันดูอ่อนดู soft ลงได้ด้วยสีเนื้อ แล้วก็เอาสีเหลืองมาแทรกนะครับ อันเนี้ยมันจะทำให้ภาพดูมีความละมุนมากขึ้นนะครับ อันนี้นะครับ มันจะคล้ายๆกับว่ามันมีการเปล่งแสงออกมาจากตัวของสไปเดอร์แมนนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเราอาจจะทำซ่อนเทคนิคอาจจะมีการทำให้มันคล้ายๆกับเปลวเพลิง หรือว่าเป็นรังสีอะไรก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะไล่สีในแต่ละชั้นเนี่ยให้มันผสมผสานกันนะครับ เพิ่มความละเอียดขึ้นไปอีกนิดนึง ซึ่งการระบายสีส่วนนี้นะครับ การที่เราผสมสีให้มันเข้ากันแล้วเนี่ยอาจจะยังไม่เพียงพอ เราจะต้องเพิ่มความละเอียดให้สีมันเป็นเนื้อเดียวกัน ซึ่งอันเนี้ยจะต้องอาศัยความใจเย็นและก็ทักษะในการระบายสีเป็นอย่างมากเลยนะครับ ครับ ต่อไปเราจะมา ใช้ดินสอ อี อี ในการตัดเส้นนะครับ ซึ่งการระบายสีชอล์กเนี่ยบางทีเราอาจจะไม่ต้องใช้ดินสอ อี อี ในการตัดเส้นเสมอไปนะครับ แต่บางภาพที่มันเป็นภาพลายเส้นที่จะต้องมีลวดลายหรือว่ามีรายละเอียดที่เราจำเป็นจะต้องใช้ดินสอ อี อี ในการตัดเส้นนะครับ เราก็สามารถที่จะใช้ดินสอ อี อี เนี่ยนะครับ มาเพิ่มความละเอียดให้กับภาพของเรา เพิ่มความคมชัดของเส้นนะครับ โดยอย่าง Spider-Man เนี่ยก็จะเป็นตัวอย่างของการที่เขามีลวดลายที่เป็นคล้ายๆแยงแมงมุมที่อยู่บนตัวชุดของเขานะครับ แล้วก็สามารถใช้ดินสอ อี อี เนี่ยมาทำเป็นเส้นนะครับ โดยอาจจะเพิ่ม เงาในส่วนต่างๆให้มันมีความชัดมากขึ้นให้ภาพมันดูมีความคมชัดนะครับซึ่งอันเนี้ยการใช้เทคนิคดินสอ อี อี เนี่ยบางคนที่ยังไม่ชำนาญนะครับอาจจะพลาดโดยการที่ทำให้เกิดหลายเส้นมากกว่าหนึ่งเส้นซึ่งอันเนี้ยก็จะทำให้ภาพดูไม่สวยงามได้หรือว่าทำให้มือเนี่ยลากไม่ตรงจากเส้นเดิมซึ่งก็อาจจะทำให้ภาพดูบิดเบี้ยวหรือไม่สวยงามได้เช่นกันฉะนั้นการใช้ดินสอ อี อี เนี่ยจะต้องมีการฝึกฝนในเรื่องของการตัดเส้นและก็ในเรื่องของการทำให้มันตรงกับเส้นเดิมหรือเพิ่มความละเอียดให้กับจุดต่างๆให้มันมีความละเอียดแม่นยำมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับภาพสไปเดอร์แมนด้วยเทคนิคสีชอล์กนะครับเห็นไหมครับว่าไม่ยากเลยนะครับเริ่มต้นด้วยจากการระบายสีเข้มสีกลางแล้วก็สีอ่อนแล้วก็ไล่สีผสมสีในแต่ละชั้นให้เข้ากันนะครับก็จะได้ภาพที่สวยงามนะครับถ้าอยากให้ภาพมันมีความสวยงามมากขึ้นแล้วก็เพิ่มความละเอียดในการระบายสีแล้วก็เกลี่ยสีแต่ละชั้นให้เข้ากันนั่นเองครับ สำหรับใครอยากได้เทคนิคในการระบายสีอะไรบ้างอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ
อ่ะเป็นยังไงครับ เราได้ดูวิดีโอไปแล้วนะครับ คิดว่านักเรียนคงจะได้เรียนรู้ใน เกร็ดหรือว่าเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ หรือว่า ความเข้าใจที่ชัดเจน นะครับ ให้นักเรียนนำความเข้าใจหรือว่าเกร็ดที่นักเรียนได้รับในคลิปวิดีโอนั้นไปสร้างสรรค์ ผลงานสีชอล์กนะครับ เครื่องบินบินผ่าน นะครับไม่เป็นไร ให้นักเรียนไปวาดภาพระบายสีชอล์กนะครับโดยการใช้เทคนิคการระบายสีสร้างความโดดเด่นนะครับแล้วก็ ส่งผลงานมาคุณครูนะครับ ขนาดร้อยปอนด์ขนาด เอ สี่ เท่าเดิมครับนักเรียนไม่มีการเปลี่ยนแปลง อยากให้พวกเรา วาดมาตามจินตนาการของนักเรียนเลยวันนี้ชั่วโมงนี้ครูจะให้อิสระในการคิดการสร้างสรรค์ภาพวาดของนักเรียนเอง ครูไม่มีแบบให้ครูจะดูแล้วก็ครูจะ ได้ชื่นชมผลงานของพวกเราตามความจินตนาการของเราหรือพวกเราอาจจะมีแบบหรือว่าไปคัดลอกแบบมาจากที่อื่นก็ได้นะครับส่งมานะครับ อ่า คิดว่าคงจะไม่พ้นการฝากให้นักเรียนดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ นะ ก็ มันเป็นสถานการณ์ที่เราไม่สามารถควบคุมได้ แต่เราก็ต้อง ควบคุมดูแลตัวเองให้ได้ นะครับ แล้วเราค่อยกลับมาเจอกัน นะครับเมื่อทุกอย่างมันคลี่คลายลงนะครับ สำหรับชั่วโมงนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อน นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าหรือ อาจจะโชคดีเจอกันใหม่ที่ โรงเรียน ในสัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ